ฮัลโหล กลับมาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราได้ลองกินเจ้าตัว BIO COCOA กันไปครบ สิบ วันหรือว่า สิบ ซองแล้วนะคะ แต่อยากจะบอกก่อนว่ามีวันหนึ่งที่บีไม่ได้กินคือมาวันที่ห้าวันที่หก เพราะว่า บี ออกไปทานอาหารแล้วบีไม่ได้เอาตัวนี้ไปด้วยก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยกินเป็นตัวที่เป็นบล็อกไขมันตัวอื่นไป วันนั้นก็เลยไม่ได้กินตัวนี้ เพราะว่ากลัวแบบ มันจะยิ่งทำให้เราถ่าย แล้วแบบวันต่อไปบีเหมือนจะมีสอบหรือต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยแบบ กลัวนะคะ ก็เลยไม่ได้กินหยุดกินไปวันหนึ่ง อ่ะ ก็น้องคนนี้นะคะ เขามีทั้งหมด สิบ ซองด้วยกัน เวลาซื้อเนี่ยก็จะได้มา สองกล่องในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ เอ้ย สี่ร้อยเก้าสิบ สี่สิบเก้า แล้วก็แถมอันนี้คือมาอย่างนี้ ได้ทั้งหมดอย่างนี้ สี่สิบเก้า บาท เขาก็จะบอกว่าเป็นการซื้อหนึ่งกล่องอันนี้ แล้วก็แถมสองตัวนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันเลือกรสได้นะคะ ว่าเราอยากได้ไบโออยากได้โกโก้ทั้งสองอันเลย หรืออยากได้กาแฟ หรืออยากได้ อ่า เขามีรสอะไรนะ ชานม และกำลังจะมีชาเขียวนะคะ ก็ลองไปติดตามดูกันได้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บีได้แก้วมาเป็นสีเขียว น้องคนนี้ น้องกระบองเพชร น่ารักมาก ยังไม่ได้ใช้เลย แต่คิดว่าน่าจะได้ใช้ในเร็วๆนี้ โอเค ก็สำหรับบีนะคะ บีซื้อมาสอง มา เอิ่ม <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง บีซื้อมาเนี่ยก็คือบีเอากาแฟให้คุณแม่ทานนะคะ ส่วนบีทานแค่เจ้าตัวโกโก้ แต่กาแฟมีลองทานไปมันสองซอง ก็รสชาติก็โอเค แต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่า อู เขา เขารสชาติค่อนข้างเบานิดนึง ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะชงแล้วแบบดื่มแบบเป็นแบบเย็นอะไรเงี้ย แนะนำให้ชงแบบข้นนิดนึง คือใส่น้ำน้อยหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะยิ่งจางไปกันใหญ่นะคะ โอเค สำหรับวิธีการกินของบีนะคะ บีกินวันละหนึ่งซอง อ่า ตอนเย็นนะคะ บีกินหลังอาหารเย็นไม่ได้กินเป็นมื้ออาหาร เป็นแทนข้าวเย็นเลยนะ คือบีกินข้าวเย็นแล้วก็กินตัวนี้นะคะ ก็น้องเขานะ ช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีเลย เพราะว่าเขาก็เคลมมาว่าเจ้าตัว BIO COCOA รสโกโก้เนี่ย คือช่วยเรื่องการขับถ่าย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเป็นพวกกาแฟหรือชา ก็จะช่วยเรื่องคุมหิวมากกว่า ตัวนี้นะคะก็ อ่า บีอะดื่มไปใช่ไหมตอนเย็น ตอนเช้าก็คือตื่นมาเข้าห้องน้ำแบบไม่ได้ปวดบิดขนาดนั้น คือมันก็มีปวดท้องบ้าง แต่เป็นปวดท้องแบบรู้ว่าต้องเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย วันสองวันสามวันแรกอะคือต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนประมาณตีสามตีสี่ตลอดเลย แล้วก็เช้ามาก็เข้าอีก ถ้าถ้ากินตัวเนี้ยสำหรับบีอะจะถ่ายประมาณวันละสองรอบตอนเช้าเลยอะแบบตื่นมารอบนึงแล้วก็หลังกินข้าวสักพักนึงก็ต้องไปเข้าห้องน้ำอีกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็บีอะมาพูดตอนวันนี้ที่มาพูดคือบีกินหมดไปประมาณ สามสี่ วันแล้ว เพราะว่าบีอยากดูว่ามันจะโยโย่ไหมหรือว่าแบบเราจะเขาเรียกว่าอะไรอะท้องผูกหรือเปล่าแบบถ้ามียาถ่ายหรืออะไรเงี้ยเราแล้วเราเลิกกินอะมันจะทำให้เราแบบถ่ายไม่ออกอะไรเงี้ย ซึ่งไม่มีปัญหานั้นนะคะ คือทุกวันนี้ก็ยังตื่นมาถ่ายตามปกติ คือเหมือนเขาไปช่วยปรับระบบลำไส้เราด้วยอะคือโอเคมากเลยแบบ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายแบบวันละสองรอบเหมือนตอนที่เรากินเจ้าตัวเนี้ย เราถ่ายแค่แบบเวลารอบตอนเช้าอะไรประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็อยากจะบอกว่า อืม เราไม่ได้ถ่ายเหมือนตอนที่กินน้องเขานะคะ เหมือนถ้าเรากินน้องเขาเงี้ย เราไปนั่งเข้าห้องน้ำอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบสักพักก็คือน้องขับออกมาเองได้เลย แต่ว่าถ้าหลังจากที่บีหยุดกินไป ก็ต้องแบบนั่งแล้วก็รอ มันก็ต้องแบบพยายามนิดนึง เออ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าถ่ายง่ายกว่าปกติเนาะ เพราะว่าบีถือว่าบีเป็นคนธาตุหนักพอสมควร อืม แล้วก็อันนี้นะคะ เออ วันนี้วันที่สามใช่ไหม รู้สึกว่าต้องพยายามถ่ายมากกว่าวันก่อนๆ อืม ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็หวังว่ามันจะไม่ท้องผูกเนาะ อ่ะ แล้วก็มาดูตัวส่วนประกอบของเขากันดีกว่า ส่วนใหญ่ที่บีเห็นน่ะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะ มันจะ มันจะกลับด้านให้ไหมนะ เนี่ย เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้ค่ะ มีส่วนใหญ่ที่เห็นนะก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะ อย่างแรกก็คือสารสกัดจากแอปเปิล สารสกัดจาก สารสกัดจากแอปเปิลเนี่ย เขาก็ช่วยเรื่องการคุมหิว แล้วก็ช่วยเรื่องการดักจับไขมันได้นะคะ แล้วก็มีเด็กซ์โตสโมโนไฮเดรตนะคะ ตัวนี้เนี่ยบีไปหาอ่านมาเนาะ ก็เขาบอกว่ามันเป็นน้ำตาลใช้เหมือนเป็นสารที่ใช้แทนน้ำตาล คือมัน มันไม่ได้แบบเป็นถึงขั้นหญ้าหวานหรือว่าสารแทนน้ำตาลที่ไม่มีแคลอรี่เลย ตัวเนี้ยจะยังมีแคลอรี่อยู่ แต่ว่าน้อยกว่าน้ำตาลนิดนึง นิดเดียวเท่านั้น อืม แล้วก็จะมีสารสกัดจากกระบองเพชร ตัวนี้เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าน้องเขาคือช่วยหลายอย่างมาก คือไปหาอ่านมาเนาะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าสารสกัดพวกนี้มันช่วยอะไรบ้าง แล้วก็มีผลอะไรกับร่างกายหรือเปล่าเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการไปซื้อเนาะ ก็สารสกัดจากกระบองเพชรนะคะ เขาช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ลดน้ำตาลด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเขายังช่วยลดความอยากอาหารด้วยนะคะ ทำให้เราอิ่มนาน แล้วก็ไม่หิวจุกจิก เพราะว่าเขาเนี่ยมีเส้นใยในตัวด้วยนะคะ ต่อมาคือผงโกโก้ ผงโกโก้เนี่ยเขาก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ ถ้าเราทานในปริมาณที่พอดีเนาะ สารสกัดจากถั่วขาวนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจในเรื่องของลดน้ำหนักน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ตัวถั่วขาวกับส้มแขกเนี่ยมีประโยชน์มากๆ อย่างตัวถั่วขาวเนี่ยเขาก็จะมีโปรตีนด้วยใช่ไหม เพราะเขาเป็นถั่วเป็นธัญพืช แล้วก็เขาก็ช่วยในการช่วยลดการย่อยแป้ง ทำให้คือแป้งเนี่ยเป็นสารเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น อธิบายยังไงดี แป้งเนี่ยถ้าถูกย่อยแล้วเนี่ยน้องจะมาเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วหลังจากที่เป็นน้ำตาลเนี่ยน้องจะกลายไปเป็นไขมัน ซึ่งเขาช่วยในเรื่องของการลดการย่อยแป้งใช่ไหม แบบลดการหยุดดูดซึมยับยั้ง เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิดน้ำตาลในร่างกายเราละ น้องก็จะไม่ไปสะสมเป็นไขมันที่หลังเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะยับยั้งการดูดซึมของแป้งในน้ำตาลด้วยนะคะ ตัวถั่วขาวเนาะ ส่วนส้มแขก ตัวนี้คือสรรพคุณเยอะมาก ขออนุญาตอ่านจริงจัง เขาช่วยลดไขมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็ลดอาการอยากอาหารได้ ทำให้แบบเราไม่หิวจุกจิกเนาะ แล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญ ดักจับแป้งและไขมันด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยกระตุ้นในการดึงไขมันเก่าในไขมันสะสมของเราเนี่ยออกมาใช้ด้วย แล้วก็ยังทำหน้าที่ช่วยทำให้ไขมันเนี่ยมีการ เอ้ยไม่ใช่ไขมัน ลำไส้มีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวเนี่ยเร็วขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เขาเนี่ยช่วยกันขับไขมันในอาหารที่เรากินออกมา เป็นการขับถ่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวส้มแขกเนี่ยเขามีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆด้วย ต่อมามอน มอนโทเด็กซ์ทินนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย เอ่อ บีไปหาอ่านมาก็คือน้องเขาอะเหมือนเป็นผงแป้งค่ะ ส่วนตัวเลยคิดว่าอาจจะเอามาใช้แทนแบบพวกครีมเทียมหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า ให้มันแบบมีความสีแบบไม่ไม่ใสเกินไป อืม โอเค แต่ว่าในตัวกาแฟเนี่ยบีขออนุญาตไม่พูดนะคะ เพราะว่าสารสกัดเขาค่อนข้างจะเยอะกว่านิดนึง แล้วก็อย่างแรกของกาแฟเลยคือมีครีมเทียมด้วยนะคะ อยู่อันบนสุด แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกาแฟผงกาแฟกลิ่นกาแฟอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีถั่วขาวกับส้มเนาะ แล้วก็กระบองเพชรที่เหมือนกับตัวนี้ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือบีอ่านไล่ตามจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ปริมาณที่เขาใส่มาก็จะเป็นมากสุดลงมาน้อยสุดเนาะ โอเค ก็พูดถึงสารสกัดต่างๆที่เขาใส่มาในเจ้าตัวนี้ไปแล้ว อ่าแล้วก็อันนี้บีไม่ได้รับการสปอนเซอร์หรือรับการส่งอะไรมาเลยทั้งสิ้นนะคะ ซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ แต่ว่าที่พูดเยอะเนี่ย เพราะว่าอยากอยากอยากให้ข้อมูลกับทุกคนที่กำลังหารีวิวเจ้าตัวนี้อยู่ เพราะว่าก่อนที่บีจะซื้อมาเนี่ย บีค่อนข้างกลัวเนาะ เพราะว่ามันเป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตมากๆ ก็กลัวว่าแบบมันจะเป็นยาหรือเปล่านู่นนี่ แล้วบีก็พยายามหารีวิวแต่มันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นบีก็รู้สึกว่าเออถ้างั้นเราซื้อมาแล้วเราก็มารีวิวให้คนที่อยากอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอันนี้จริงๆว่ามันเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เป็นเป็นแนวทางในการหาซื้อนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นสารสกัดทั้งหมด ซึ่งรู้สึกว่าเป็นสารสกัดที่ดีนะ แบบส่วนใหญ่ช่วยในเรื่องของการดักจับไขมันควบคุมน้ำตาลนู่นนี่นะคะ แล้วก็น้ำหนักของบีนะคะ ตอน เริ่มกินอยู่ที่ ห้าสิบหก จุด อ่า ห้าสิบหกจุดสาม กินไปได้ประมาณห้าวันอยู่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็พอกินครบระยะเนี่ย ครบสิบซองของเขานะคะ น้ำหนัก ห้าสิบหกจุดสี่ ค่ะ คือมันเพิ่มมา ใช่ แต่ระหว่างนั้นมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน มันไม่ได้แบบ โอ๊ยผอมไปเลยแบบ โอ๊ยพุงพุงแบบพุงยุบแบบแบนราบ คือมันมันไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าต้องกินแบบต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ อ่า ตัวนี้ที่เขาเคลมว่าแบบช่วยลดไขมันนู่นนี่อะไรเงี้ย บีก็จดมีโพยมานะคะ ก็ไขมันของบีเนี่ย มันลดลงแต่ว่านิดเดียวอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสอง เออ ที่ลดลงไปประมาณนั้น ส่วนกล้ามเนื้อมีเพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่ได้ตัวนี้น้องไม่ได้ทำลายกล้ามเนื้อแต่อย่างใดเนาะอ๋อแล้วก็ระหว่างที่บีกินเจ้าตัวนี้เนี่ยบีออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะ คือ อ่าใช่ ออกกำลังกายก็ควบคุมอาหารไปด้วย แล้วก็หลังจาก กินเนี่ยตอนแรกเนี่ยถ้าเอารอบเอวเนาะก็จะ ยี่สิบห้าจุดแปด แล้วก็ ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นตารางตรงนี้ไว้ให้แล้วกันเนาะ เพราะว่า เผื่อแบบทุกคนฟังแล้วมันอาจจะงงๆ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นตาราง อันนี้ก็จะเป็นอ่า น้ำหนักแล้วก็พวกสัดส่วนต่างๆของบีนะคะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังกินเนาะ แต่ว่าบีจะมาพูด หลังจากที่กินไปแล้วแล้วหยุดกิน เออ หลังจากหยุดกินไปนะคะ น้ำหนักบีขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบหกจุด เมื่อเช้าชั่งเท่าไหร่นะ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ประมาณเนี้ย เออ ซึ่งน้ำหนักมันขึ้นมาใช่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ห้าสิบหกจุดเก้า จริงๆเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปถึง ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ด้วยซ้ำอ่ะ เออ บีก็แบบ เอ้ย มันโยโย่หรือเปล่านะ แบบ แต่ว่าหลังจากที่กินอันเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าทำไม บีเลิกแบบ บีคุมอาหารน้อยลง แล้วก็ ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย เพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงสอบด้วย ก็เลยแบบขี้เกียจ <laughs> ก็เลยแบบอาจจะทำให้น้ำหนักขึ้น แต่ว่าก็เมื่อวานเนี้ยกลับไปออกกำลังกายก็น้ำหนักก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบหก จุด ปลายๆ แต่ว่าก็ขึ้นมาจากตอนที่หยุดกินอันนี้อยู่ดีนะคะ ในส่วนของสัดส่วนอะ งงมากเพราะว่าหลังจากที่หยุดกินไปอะ สัดส่วนกลายเป็นแบบวันนี้ที่วัดอะกลายเป็นแบบลดลง ลดลงแบบงงเลยอะแบบแขนบีอย่างเงี้ย ตอนแรกมันสิบกว่าๆใช่ไหมตอนนี้เหลือเก้าแล้วก็ รอบเอวกับตรงพุงก็ลดลงด้วยคือแบบ งงแบบ <gasps> what <laughs> แต่น้ำหนักขึ้นนะคะ แต่ว่าพวกสัดส่วนเนี่ย ลดลง อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะคะ แบบบางทีในการลดน้ำหนักเนี่ย เราก็ต้องสนใจสัดส่วนด้วย ไม่ใช่สนใจแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะคะ ก็นั่นแหละเป็นทั้งหมดที่บีอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ว่าบีกินแล้วเห็นผลไหมเป็นยังไงแบบผอมขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ซึ่งพูดเลยนะคะว่าไม่ได้ผอมขนาดนั้น แต่ว่าลดลงมาบ้างนะคะ อืม แล้วก็น้องเขาไม่ได้ทำให้แบบท้องผูกหรือว่าไม่ถ่ายอะไรนะคะ ถ้าหยุดกิน ใช่ ซึ่งรู้สึกโอเคมากๆเลย ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ซื้อกินซื้อทานอีก หรือว่าถ้าใครที่สนใจนะคะแล้วอยาก อ่า อยากให้บีแบบเอามาขายอะไรเงี้ย คือบีอยากขายอยู่แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าขายไม่ขายขายไม่ขายดีนะ เพราะว่าแบบมันดีใช่ไหม เราก็อยากจะบอกต่อ เราก็อยากจะแบบ เป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นตัวกลางในการที่จะส่งต่อสิ่งดีๆไปให้คนอื่นเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจเนี่ย แล้วแบบ อยากอยากซื้อก็อาจจะติดคอมเมนต์คอมเมนต์มาข้างล่างก็ได้นะ ถ้าเกิดบีแบบว่าเอามาขายอาจจะคอมเมนต์ตอบไปอีกทีนึงเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ใครที่แบบกำลังหารีวิวเจ้าตัวนี้อยู่ก็มาทำรีวิวอย่างละเอียด แล้วก็พูดความจริงให้ฟังกันแล้วนะคะ เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้รับสปอนเซอร์หรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นตัวแทนด้วย แต่ว่าสนใจในการเป็นตัวแทนมากๆ เพราะว่าน้องเขาถือว่าดีมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไม่รู้ว่ามีพูดรู้เรื่องหรือเปล่า แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าก็หาข้อมูลในเรื่องของสารสกัดมาให้ด้วยแบบเผื่อใครจะได้เป็นแนวทางเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันยัง